มาดูสูตรลัด ซ้ายฉากขวาฉากใหญ่ฉาก ซ้ายฉากหมายถึง สามเหลี่ยมรูปซ้ายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่มุมนี้ ขวาฉากก็หมายถึงสามเหลี่ยมรูปขวา เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนี่มุมนี้ ใหญ่ฉากหมายถึงสามเหลี่ยมรูปใหญ่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่มุมฉากตรงนี้ นะ โอเค ให้ฐานของรูปซ้ายนะครับให้ฐานของรูปซ้าย มีความยาวเป็น แอล หนึ่ง เนี่ยช่วงนี้คือ แอล หนึ่ง นี่คือฐานของรูปซ้ายฐานของสามเหลี่ยมซ้าย ฐานของสามเหลี่ยมขวาก็คือตรงนี้ ให้มีความยาวเป็น แอล สอง เราจะได้ว่า แอล หนึ่ง คูณกับ แอล สอง จะเท่ากับ เด็กๆจะเห็นว่า รูปซ้ายรูปขวาเนี่ย มันใช้ด้านนี้เป็นด้านร่วมกัน นะครับ เนี่ย ถ้ามองว่า นี่คือฐานนี่แสดงว่าเส้นนี้ต้องเป็นสูงเพราะมันตั้งฉากอะ เออเมื่อเป็นสูงเราก็เลยใช้เป็นตัว h ครับนะเพราะเรามักจะใช้ h เนี่ยแทนความหมายของความสูง เนี่ยตอนนี้มันเป็นความสูงที่รูปซ้ายเป็นความสูงของรูปซ้ายด้วยเป็นความสูงของรูปขวาด้วยนะครับ แอล หนึ่ง คูณ แอล สอง จะเท่ากับ h กำลังสอง จำสูตรนี้ไว้ใช้นะครับนะเดี๋ยวครูลองสมมุติเดี๋ยวครูลองสมมุติ ลองฝึกใช้งานกันดู อืม สูตรลัดคืออันนี้นะ โอเค ข้อที่หนึ่ง ให้ เอ ดี ให้ บี ดี เท่ากับแปดเซนติเมตร บี ซี เท่ากับ ยี่สิบหกเซนติเมตร จงหา ความยาว ของ ส่วนของเส้นตรง เอ ดี งั้น บี ดี เนี่ยก็จะเป็น แอล หนึ่ง นั่นเอง ดูออกไหมครับ นี่ผม copy มา <laughs> ยังไม่ได้ลบ แอล หนึ่ง แอล สอง ออกเลยนะ เนี่ย เจ้า บี ดี เนี่ยก็คือ แอล หนึ่ง นั่นเองนะ บี ดี ที่เท่ากับแปดเนี่ยคือ แอล หนึ่ง ในสูตรนั่นเองนะครับ แอล หนึ่ง ก็จะเท่ากับแปด นะ แต่ แอล สอง เขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอก ดี ซี แต่เขาบอกมาเป็น บี ซี อะลูก เนี่ย เขาบอกเส้นนี้ทั้งเส้นว่าเป็น ยี่สิบหก งั้นลูกก็เอา ยี่สิบหก หักช่วงนี้แปดออกไป ลูกก็จะเหลือช่วงนี้ จะเหลือช่วง ดี ซี เห็นไหม เพราะฉะนั้น ดี ซี ก็จะเท่ากับ ยี่สิบหก ลบแปด ก็เหลือ สิบแปด ตรงนี้ลูกก็มาใส่ได้ละ สิบแปด นะ เอ ดี ก็คือ S ในสูตรนั่นเอง นะครับ เอ ดี ที่โจทย์ต้องการก็คือ S ในสูตร ลูกก็เอาจับเข้าสูตรเลย แอล หนึ่ง คูณ แอล สอง เท่ากับ S กำลังสอง นะ แอล หนึ่ง แปด แอล สอง สิบแปด เท่ากับ H ยกกำลังสอง คูณสลับฝั่งเนาะ เดี๋ยวจะสลับฝั่ง คูณกันละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ H กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกลองนึกสิ อะไรครับที่ยกกำลังสองแล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อุ้ยตอบตอบตอบ อย่ามาทำเป็นเงียบ ง่ายๆ ไม่ยอมตอบ เร็ว เร็ว ไม่ตอบมันจะยิ่งเสียเวลา เร็ว แปลว่าทุกคนอยากอยู่กับข้อนี้นานๆ งั้นเราจะได้ค่า h มาเป็น สิบสอง นะครับ โจทย์ถามหา เอ ดี เอ ดี ก็เท่ากับ h เท่ากับ สิบสอง เซน อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเอามาใช้เนาะ